แมตช์ Royal Rumble เป็นชัยชนะสำคัญในการปั้นซูเปอร์สตาร์เพื่อก้าวสู่ฐานะแชมป์โลก หรือเป็นโอกาสของซูเปอร์สตาร์ให้กลับมาคว้าแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัยใน Wrestlemania แต่โอกาสมีเพียงแค่1คนต่อปีครับ ถ้าไม่นับฝั่งหญิงนะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าพลาดศึกนี้ไปยังมี King of the Ring ไว้แก้ตัว เพื่อก้าวสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ในศึก SummerSlam ศึกใหญ่รองลงมาอาจจะชิงแชมป์โลกหรือไม่ชิงก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ที่แน่ๆ ได้เป็นจุดสนใจแน่นอน แต่ปัจจุบัน King of the Ring แทบจะไม่จัดแล้ว กลับมีกระเป๋า Money in the Bank มาแทน ที่เป็นหนทางที่ง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่า Royal Rumble เนี่ยก็ต้องรอให้ถึง Wrestlemania ส่วน King of the Ring ให้ชิงแชมป์โลกบ้างไม่ชิงแชมป์โลกบ้าง แถมไม่ค่อยจัดอีกต่างหาก แต่ Money in the Bank ครับ สามารถท้าชิงแชมป์โลกเวลาไหนและรูปแบบไหนก็ได้ กลายเป็นจุดปั้นนักมวยปล้ำชั้นดีเลยทีเดียว และบางคนก็เคยชนะมาจาก 2 ใน 3 อย่างนี้มาแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่ามีแค่ 3 คนเท่านั้นนะที่ได้รับชัยชนะทั้ง 3 รูปแบบที่กล่าวมาเนี่ย โอ้โห มันจะเก่งอะไรขนาดนั้น ไปลองดูกันซิว่าจะมีใครบ้าง อันดับ 3 นี่ชัดเจนสุดเลยครับ บ็อก เลสเนอร์ เขาเริ่มจากการได้ King of the Ring ปี 2002 นะครับ แล้วก็ชนะ Royal Rumble ปี 2003 สุดท้ายได้กระเป๋าในปี 2019 และเชื่อไหมครับว่าชัยชนะทั้งหมด 3 อย่างเนี่ยสามารถพาเขาก้าวสู่ฐานะแชมป์โลกได้ทุกครั้ง และเป็นคนเดียวใน 3 คนนะครับที่ทำได้ สุดยอดไหมล่ะพี่แค่เนี้ยคนที่ 2 นะครับ The Late R Superstar Edge เขาเริ่มจากการชนะ King of the Ring ปี 2001 ก่อนครับ แต่เป็นฐานะก้าวสู่สตาร์เดี่ยวนะครับ แล้วก็คว้าแชมป์อินเตอร์ไป ยังไม่ได้แชมป์โลก แต่ในปี 2005 ครับ เขาก้าวสู่แชมป์โลกโดยการเป็นผู้ชนะ Money in the Bank คนแรกของสมาคม แต่ในปี 2010 ครับ แม้ว่าเขาจะชนะศึก Royal Rumble มาได้ แต่เขาไม่สามารถคว้าแชมป์โลกได้ครับในศึก WrestleMania แต่ยังไงเขาก็เป็นหนึ่งในขวัญใจแฟนมวยปล้ำอยู่ดี แม้หลักๆเขาจะเป็นตัวโกงแล้วก็ตามนะ มาดูคนสุดท้ายครับที่คว้าชัยทั้ง 3 อย่างนี้ได้ ไม่น่าเชื่อนะครับจากบทบาทที่เขาได้รับในปัจจุบัน แต่เชมัสเคยได้ทุกอย่างเหมือนเอชกับบ็อกเคยทำเลย เขาเริ่มจากการได้ King of the Ring ปี 2010 ครับ แม้ชัยชนะครั้งนี้จะไม่ก้าวถึงแชมป์โลกอีกสมัยหนึ่ง แต่ 3 เดือนถัดมาเขาก็คว้าแชมป์ US มาได้ แต่ Royal Rumble ปี 2012 และ Money in the Bank ปี 2015 สามารถนำเขาสู่ฐานะแชมป์โลกได้ทุกครั้ง เป็นไงล่ะครับ 3 คนนี้บทบาทเขาดูต่างกันเยอะเหมือนกันนะ บางคนก็ดูเก่งน่าจะคว้าได้ทั้งหมด บางคนดูบทบาทปัจจุบันธรรมดา แต่ก็สามารถคว้าชัยชนะได้เหมือนกัน บทบาทใน WWE นี่คาดเดาไม่ได้เลยครับ เหมือนกับ channel นี้ที่พยายามนำเรื่องไม่น่าเชื่อ หรือไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ขอบคุณที่ติดตามจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ